ยอดรัก นาเมืองรักษ์ แบ็กซ้ายวัย 34 ปี ชาวร้อยเอ็ด อดีตเยาวชนทีมชาติไทย U19 แบ็กซ้ายลีกสูงสุดในตำนานอีกคนหนึ่ง เริ่มต้นกับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยที่ชลบุรี รุ่นเดียวกับชลิตพงษ์จันทกล เกิกฤทธิ์ทวีการ และเอกชัยฤทธิพันธ์ เริ่มเล่นอาชีพกับการเป็นดาวรุ่ง แจ้งเกิดกับศรีราชา FC สุพรรณบุรี FC สิงห์ท่าเรือ ชัยนาทฮอร์นบิล ศรีสะเกษ FC ลำปาง FC ระยอง FC บีจีปทุมยูไนเต็ด ราชประชา และระยอง FC ล่าสุด ช่วงที่เซอร์ไพรส์คือการที่ทีมใหญ่อย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดดึงตัวจากระยอง FC ทีมที่ตกชั้นมาร่วมทีม ฤดูกาล 2021/2022 เพื่อไปเล่นฟุตบอลเอเชีย และได้ลงรอบแบ่งกลุ่ม 5 นัด ครบทุกนัด ส่วนเกมลีกได้ลง 6 เกม 264 นาที บอลถ้วย 2 เกม สรุปผลงานยอดรัก พาทีมเลื่อนชั้น Thaileague 5 ครั้ง จาก 3 สโมสร คือศรีราชา FC 2 ครั้ง สุพรรณบุรี 1 ครั้ง และระยอง FC 2 ครั้ง และยังมีธุรกิจเครื่องเสียงรถยนต์ของแฟน ชื่อ Cat Auto Sound ยอดรักทุเรียนทอด ยังคงดำเนินงาน ลองหากันดูที่จังหวัดระยอง